เริ่มได้ไหมเนี่ยเริ่มได้ยัง
ครับ
เริ่มนะเริ่มได้แล้วนะ
ไปไหมจ๊ะ
อ่ะ
พี่ปอนปีนี้แบบ beoncloud มัน
ปีนี้ ครึ่งปีหลังเราจะแบบได้เห็นอะไรจึ้งๆมั้งคะ
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าปีที่แล้วอ่ะผมว่าหลายๆคนก็รู้แหละว่าเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นจุดที่ผมต้องเรียนรู้กับวงการ การที่ต้องทำงานในวงการให้มันเข้าใจในทุกมุมอะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องของการผลิตและเรื่องของการบริหารความรู้สึกของทั้งแฟนๆก็ partner แล้วก็ทีมงานผมใช้เวลาหนึ่งปีในการจัดการทุกอย่างกว่าจะถึงวันนี้เพราะฉะนั้นปีนี้จริงๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือ โฟร์ minutes ที่กำลังจะแถลงข่าวเย็นนี้เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ผมว่า เป็น Be On Cloud มากๆที่สุดคือ เรา เขาเรียกว่าอะไรอะ ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้ผม เห็นภาพชัดขึ้นว่าเราคือใครครับแล้วเราควรทำอะไรเรา เราควรจะมีใครในชีวิตที่พากันไปยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ ก็จะเห็นจากผลงานที่ผ่านๆมามันจะมีความ มันยังมีความไม่ชัดเจนในบางจุดนะครับวันนี้ผมว่าผมชัดเจนคุณไปวันนึงเกิดอะไรขึ้นก็หวังว่าคุณจะไม่ลืมพวกเขาละกันแค่นั้นเองอันนี้คือสิ่งที่ Be On Cloud ปลูกฝังเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าแค่เรื่องรายได้อะไรเงี้ยคุณคุณเอาเลยเพราะว่าคือผมไม่ได้อวดรวยนะแต่ว่า ช่องทางการหาเงินหักค่าตัวเด็กอ่ะมันไม่ทำให้ค่ายรวยได้หรอก
เหมือนตอนนี้พี่ปอนเน้นผลิตเป็นหลักไหมคะแบบโปรเจกต์เป็นหลัก
ยังทำจริงๆเราทำครบ loop ครับเพียงแต่ว่าเราเราโฟกัสสมมติคนที่มีโปรเจกต์เนี่ยเราดูแลแบบโอเคมีอยู่ในสังกัดเต็มที่ส่วนคนที่ยังไม่มีโปรเจกต์เราปล่อยให้ไปทำงานของตัวเองแล้วถ้ามีโปรเจกต์เราก็เชิญกลับเข้ามาทำใหม่อย่างเงี้ยเหมือนกันแม้เป็นโยเกิร์ตกระแตคือผมว่าวิธีนี้ทำให้ทุกคนมีอิสรภาพแล้วเราก็ร่วมงานกับใครก็ได้ครับ
ไม่มีสัญญา
มีครับแต่ว่าไม่ได้สัญญาที่ผูกมัดขนาดนั้น
เป็นสัญญาเป็นโปรเจกต์ไปอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ก็เป็นเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่เพียงว่ามันก็อย่างที่บอกเวลาผมทำซีรีส์อะไรก็ตามมันจะไม่ใช่แค่ซีรีส์นะมันจะมีโชว์มีอะไรคือผมเป็นคนชอบทำโชว์อย่างที่เห็นเตะต่อยแล้วเราชอบเราก็รู้สึกว่าโอเคเราลองร่วมงานกันสักพักหนึ่งแต่ถ้าใครที่ร่วมแล้วอยากจะไปทำอะไรของตัวเองมาบอกได้เลยผมยินดี
ในยุคนี้อะไรยากที่สุดอ่ะคุณบอล
ผมว่าสำหรับผมอะคือจริงๆแล้ว การเปิดใจของของคนมันมีมากขึ้นเยอะแล้วคือไม่งั้นคง ผมคงไม่มีที่ยืนอะเพราะผมเป็นค่ายที่จริงๆไม่ไม่ได้ใหญ่มากอะครับแล้วก็ดูแบบ มีความคิดที่ฉีกๆแต่ณวันนี้คนเปิดเปิดใจเยอะแล้วผมว่าที่ยากที่สุดคือเรื่องของการดูแลสวัสดิภาพคนทำงานวงการบันเทิงคือถ้าไม่ใช่นักแสดงเนี่ย รายได้ค่อนข้างจะต่ำ คือมันมันเป็นทั้งระบบอันนี้ผมก็กังวลคือผมมาเวลาลงทุนซีรีส์เรื่องนึงผมอยากจะใช้เงินลงทุนที่เยอะคือมันไม่ได้เยอะแค่ขายภาพคือผมว่าทีมงานทุกคนควรได้รับ รายได้ที่ที่คุ้มนะวันนี้มันยังเป็นที่อย่างนี้อยู่มันยังถูกซื้อทั้งที่ซีรีส์ไทยเนี่ยดังไประดับโลกนะครับ แต่ว่า ผมว่า budget มันยัง ยังทำให้ชีวิตดีกว่านี้ได้อะอยากให้อยากให้แบบ อยากให้ช่วยกันนะครับแล้วคือเราไม่ได้ขอแบบว่าเอาเงินเพิ่มมาเพื่อผมจะรวยขึ้นแต่ผมอยากให้ ทีมงานทุกคนในกองเขามีชีวิตที่ดีขึ้นกินดีอยู่ดีไม่ใช่ทำงานสิบสี่ชั่วโมงสิบหกชั่วโมงกินอาหารไม่อร่อย ทำแล้วเสร็จเช้ามาต้องมาใหม่อีกแล้วอย่างเงี้ยมันคุณภาพชีวิตมันไม่ดีมันจะทำงานบันเทิงได้ยังไงก็ที่ผมพูดมาตลอดผมว่าอันนี้คือติดข้อเดียวตอนนี้มันมันเปิดกว้างหมดแต่ถามว่าในความเปิดกว้างก็ก็ยากเหมือนกันเพราะผมว่าตอนนี้ หลายๆผู้ผลิตเองก็มีปัญหาในเรื่องของ funding คือเงินลงทุนนะครับก็ก็กังวลข้อนี้แต่ว่าโชคดีที่ผมก็ยัง funding ตัวเองอยู่มันก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้กระทบมาก
แต่จริงๆหนทางที่เรามองอะค่ะ มันน่าจะมี มันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นไหม ในอนาคต
เอออย่างแน่ๆที่ผมรู้สึกดีขึ้นคือเออมันมีโอกาสมากขึ้นแล้วก็เราสามารถทำซีรีส์ได้หลากหลายมากขึ้นแต่ก่อนมันก็อันนี้ไม่ได้อันนี้ห้ามอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ที่ประกาศจริงๆอ่ะเดี๋ยวถ้าได้ดูคอนเทนต์มัน มันจะกล้ามากอะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนอาจจะมีคนไม่เห็นด้วยมันเหมือนสมรสเท่าเทียมอะครับ สมรสเท่าเทียมเนี่ยโอ้ยเรายินดีกันเยอะก็จริงแต่มีคนไม่เห็นด้วยก็เยอะแต่ผมไม่มองพวกเขาผิดนะเราอาจจะต้องค่อยๆทำไปเพราะวันนี้ซีรีส์วายถ้าย้อนกลับไปตอนทำ KinnPorsche อะเราเป็นค่ายที่โดนด่าฉ่ำมาก ไม่ว่าจะเป็น love scene ความแรงความกวนผมโดนด่าทุกวันแต่หลังจากนั้นทุกคนก็ทำก็ไม่มีใครว่าผมรู้สึกว่าโอเคเรายอม ไปอาบเลือดก่อนก็ได้แต่ถ้ามันเกิดมีความเปลี่ยนแปลงให้ความสนุกคือ คือมันมีจุดหนึ่งที่ผมมองว่าความสนุกมันถูกบีบรัดห้ามอย่างนั้นห้ามอย่างนี้เขาเรียกว่าจริยธรรมมันแน่นไปหมดอะแต่ความบันเทิงบางครั้งมันต้องไร้กรอบคือ เราดูคอนเทนต์ต่างประเทศได้เราต้องเปิดใจให้คอนเทนต์ไทยก็ต้องทำได้เหมือนกันนะครับ
แต่ด้วยความที่ KinnPorsche เรา ทำออกมาได้ worldwide แล้ว impact มากหลังจากเนี้ยโปรเจกต์อื่นๆที่ตามมา
ครับ
กดดันไหมเขาในฐาในฐานะคนทำเอง
ความคาดหวังก็มีตามมาไง
เออ
โอ้ผมผมเคยอยู่จุดนั้นแต่ว่าณวันนี้ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยผมรู้สึกว่าผมสนุกมาก ทุกถ้าผมยังสนุกอยู่ผมอยากอยากอยากทำต่อไปอ่ะผมยังอยากทำต่อโดยไม่ได้คิดอะไรทุกวันนี้แฟนๆ support เราเยอะคือต้องบอกว่า Be On Cloud โชคดีที่แฟนๆแข็งแรง แล้วก็ช่วยกันผลักดันแล้วก็สื่อเนี่ยเอ็นดูความ ความแบบเนี้ยของของค่ายเราแล้วก็ดีใจผมว่าแค่นี้มันก็เป็นจุดที่เราไม่ได้เริ่มที่ศูนย์แล้วเพราะว่าตอนทำ KinnPorsche เราเริ่มจากติดลบด้วยซ้ำครับมันก็มีแต่กำไรกับกำไรแล้วครับ
ขออัปเดตชายหน่อยค่ะว่าจะเปิดกล้องยังไงเมื่อไหร่
ชายตอนนี้มันรื้อบทใหม่ค่อนข้างจะเยอะครับคิดว่าเปิดกล้องต้นปีคือย้อนกลับไปอย่างที่บอกว่า ผมไม่อยากรีบ คือเราไม่สามารถผลิตเยอะๆได้ครับตอนนี้คือพอเรารื้อบทใหม่เนี่ยคือสำคัญที่สุดคือบทผมใช้เวลากับบทเยอะแล้วรู้ว่าบทร่างใหม่ตอนนี้ดีมากมันน่าจะเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะเข้าถึงแล้วก็สนุกครับก็เลย ขอไปเปิดต้นปีครับ
ที่ต้องรื้อใหม่เพราะอะไรอะคะ มันติดตรงไหนเอ่ย
คือคือจริงๆแล้วพอเป็น period มากๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ต่างชาติเขาไม่ได้เข้าใจ
อ่า
อันนี้อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าตอนผมทำแมนสวงอ่ะมันเป็นความชอบของเราแต่คือต่างชาติเนี่ยเขาไม่ได้มองว่า period เข้าถึงได้คือคือยุคของเขาเนี่ยมันมีภาพให้คนเห็นเยอะแล้วคนก็รู้สึกว่าดูแล้ว relate แต่พอมันเป็น period ไทยอ่ะเขาอาจจะยังไม่เข้าใจผมรู้สึกว่าเราดึงมาในยุคที่มีความไทยแต่ว่าคนยังเข้าใจอยู่หน่อยดีกว่ามันน่าจะไปได้ global มากกว่าสนุกมากกว่า
อืม
ครับ
เห็นไหมขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตหน่อยนะคะมองตรง
ครับ หน้ามันไหมครับเนี่ยอ๋อ
อ่า
เติมค่ะ
จริงจริงจริงเขาพร้อมตอบ
ชี้ทาง
ค่ะ
คุณพี่บอลค่ะ
ขอบคุณครับ